ำโทน้ำ เจ้าของเดียวกับโทน้ำโทน้ำก็มีฟ้าผ่าครุ่ง เออ อ๋อทิฟฟี่เว้ยทิฟฟี่คลายร้อนคลายเหงื่อคลายโรคอะไรสักอย่างนะก็เจ้าของเดียวกับโทน้ำฟ้าผ่า อืมใช่ใช่ทิฟฟี่ทิฟฟี่ อืมพูดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทิฟฟี่ทำไมเป็นเจ้าของเดียวกับโทน้ำได้วะงงชิบหายเลยจำไม่ได้เนี่ยเออแล้วก็มีนี้ไงห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง เออ แล้วก็ ฝนตกฝนตกเปิดประตูมา อืม อืม มีไทลีนอลไหมครับ โอ้มีไม่มีครับมีไม่เอาผมจะเอาแต่ไทลีนอลทำไมคุณถึงไม่ใช้ไทลีนอลไทลีนอล เออ เออ แก้ปวดลดไข้ เออ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะเออแล้วก็อะไรอีกนะเนี่ย เออ
Station เอง Station เอง
ติตี้ ลงไปนะเมื่อกี้ สตันเลยตกใจคุณนึกว่าผีหลอกเงอพูดมาซะนี่ผมนี่สะดุ้งเฮือก จู่ๆมันก็แต่ช้าแต่ขึ้นมา อืม นึกว่าจะมาช่วยแนะนำรายการสมัยก่อนอืม นี่ท่านผู้ฟัง <laughs> เออ <laughs> จำไม่ได้หรอกแต่จำได้ล่าสุดผมดูอะไรวะ <laughs> เออช่างแม่งเออช่างแม่ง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 ไม่เอาละช่างมัน <laughs> ลืมหมดแล้วอะ ลืมหมดแล้วไม่ค่อย โทนไม่ค่อยได้ถนัดดูเท่าไหร่แต่ชอบโฆษณาหนึ่งนะอันนี้เป็นโฆษณาที่ชอบมากเลย โฆษณายาสีฟันตาดอกบัวคู่อ่ะที่มันที่มันแบบว่าอะไรบ้ามีนิโกสองคนดำๆแล้วมีเด็กยืนถือลูกโป่งอ่ะแล้วเด็กก็ทำลูกโป่งตกแล้วก็ร้อง แล้วก็แล้วไอ้ดำๆมันก็ปีนขึ้นไปให้ แล้วเสาแม่งเสาประเทศไหนก็ไม่รู้โคตรโคตรแม่สูงมึงเสานี่ไม่ทำหาอะไรนี่ยังสงสัยทุกวันนี้อยู่เออแล้วแบบปีนไปปีนไปแล้วก็เอาลงมาให้แล้วก็ให้เด็กแล้วก็บอกว่า อย่าตัดสินของดำของดำอาจจะเป็นของดีก็ได้ เออยาสีฟันตาดอกบัวคู่เขาบอกว่าในรถถึงยาสีฟันยาสีฟันที่ถือว่าเป็นที่ฝรั่งบอกว่าเออ ไม่น่าไม่น่าแปลงที่สุดละสุดละคืออะไรไหมคือของเรานี่แหละยาสีฟันตาดอกบัวคู่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันเหมือนขี้ คุณลองบิด ใครซื้อมานะดอกบัวคู่นะลองบิดออกมากับพื้นนะแล้วคุณดูแม่งโคตรเหมือนขี้เลย มันจะเป็นแบบเป็นฝุยๆอ่ะเป็นแบบขี้แตกๆอ่ะขี้แบบไม่ไม่ไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินของไม่ค่อยกินของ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 คาวอ่ะเออวันนั้นมันมันแบบแห้งๆเหมือนกินแต่มาม่าอะไรเงี้ย รสชาติก็ไม่ไหวอ่ะเอ้ยอร่อยนะผมชอบแปรงยาสีฟันตาดอกบัวคู่มากแต่ที่บ้านไม่ได้ใช้กันเองตอนนั้นกลับไปบ้านนอกที่ไรได้ใช้ทุกที อืม แต่มันใช้ดีมากนะ เออผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวนี้ผมกินมาม่าไม่ได้แล้วว่ะ ผมกินได้รสเดียวเนี่ยมาม่า Oriental Kitchen อะไรสักอย่างที่มันเส้นคล้ายๆราเมง ผมแดกบ่อยจนผมกินเห็นมาม่าแล้วผมจะอ้วกแล้วทุกวันเนี้ย ผมกินบ่อยเกินไปอ่ะเออมันก็เนี่ยคุณเล่นแบบเนี่ยคุณรู้ไหมคุณพวกอยู่บ้านไม่เท่าไหร่พวกที่ไปตามผมตามงานต่างชอบให้มาม่าผมอ่ะ ผมว่ากินพอผมกินแล้วผมก็เบื่อ เบื่อผมก็เออ โจ๊กก็พอกันแหละ โจ๊กนี่หนักเลยตอนสมัยดัดฟันใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแดกอะไรไม่ได้กินแต่โจ๊กกินสี่วันห้าวันกินจนท้องเสียจนเบื่อตัวเองเหมือนกัน นั่นแหละโจ๊กซองอ่ะ สรุป ไม่ดีทำไมดัดทำไมเราดัดฟันแล้วกินได้ตามปกติ ถอนฟันปะล่ะของคิมมีถอนฟันด้วยไงถอนฟันสามซี่ เอ้ยสองซี่สองซี่สองซี่ สองซี่ อืม สองซี่บน เออสองข้าง เดี๋ยวมันจะค่อยๆถอยลงมาปิดแล้วแม่งความซวยของผมคืออะไรรู้ไหมฟันตอนเนี้ยมันหลอลึกคุณอาจจะไม่ค่อยเห็นมันเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกำลังค่อยๆต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพอหมอเนี่ยใช้เชนดึงละใช้เชนดึงข้างฟันละฟันตรงเขี้ยวเนี่ยจะถอยไปข้างหลังพอถอยไปข้างหลังความแย่คือ ฟันฟันตรงนี้จะห่าง ฟันตรงนี้จะห่างพอห่างแล้วแม่งมันจะเห็นชัดตอนที่เราถ่ายสิบตอนนะดีโคตรซวยเลย เซ็งชิบหาย เออ ต้องใช้เวลาเป็นปีเลยกว่าฟันจะดัดเสร็จแม่งแก่พอดี ไม่เป็นไรฟันดัดเสร็จแล้วไปเล่นหนังจากจักรวงศ์แทน <laughs> ย้ายย้ายย้ายไปอยู่ย้ายไปอยู่ช่องเจ็ดดีไหมหนังจากจักรวงศ์ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเน้นเรื่องอายุมากมายไงเออกินบอนชอนไหมแล้วเหล็กหลุดโอ้ย ผมอ่ะไม่ได้กินบอนชอนแบบร้อนๆมานานแล้ว มีครั้งหนึ่งโอ้ผมชอบมากเลยผมได้กินบอนชอนแบบร้อนๆครั้งแรกตอน ปกติมีพี่ๆซื้อบอนชอนให้กินก็จะให้มาตั้งแต่ตอนเจอกันครั้งแรกเลยให้มาปุ๊บเลยใช่ไหมแล้วก็เฝ้าเราทั้งวันเลย เราก็อยู่ทำงานทั้งวันกว่าจะกลับบ้านก็ดึกใช่ไหมตอนนั้นไปต่อยมวยแล้วมีกลุ่มน้องคิม เอฟ ซี ซื้อบอนชอนมาให้กิน ผมก็ คือลงมาจากนั้นก็สองทุ่มละขับรถกลับบ้านชั่วโมงหนึ่ง ก็ได้กินบอนชอนชั่วโมงหนึ่งแล้วมันอยู่ใต้กระบะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมันก็ยังร้อนอยู่ใช่ไหมเออแม่งอร่อยอยู่ชิบหายเลย ตอนแรกก็คิดว่าบอนชอนมันงั้นๆอ่ะ พอได้กินร้อนๆแล้วเออแม่งอร่อยจริง ก็เคยกินบอนชอนครั้งแรก มีคนซื้อมาให้ กัดเข้าไป โคตรพ่อโคตรแม่เหนียวนี่มึงชอบกันไปได้ยังไงวะเนี่ย มึงคิดในใจอยู่ อ๋อมันนานมานานต้องกินสดๆอะไรอย่างเงี้ยชาเขียวเบื่อยังพี่คิมเดี๋ยวซื้อให้เบื่อ จบไหม จบปิ๊ง เออผมไปทำผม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 ไม่ทำให้ฟ้ากับผมชอบกินซูชิเหมือนกัน ตอนแรกไอ้ฟ้าเป็นคนที่ไม่ชอบซูชิเลยนะเว้ยไอ้เกมวันนั้นไปงานไหว้ช่องเก้ามั้งแล้วเสร็จแล้วเกมเกมเกมกับผมมันเป็นคนชอบกินซูชิแล้วทีนี้ผมก็เลย เหมือนผมกับเกมก็เหมือนแบบกินให้มันดูอ่ะมันก็เลยไปลองกินพอมันกลับไปขอนแก่นมันเล่าให้ฟังว่า ทุกมื้อของขอนแก่นที่มันกลับไป สามสี่ วันอ่ะ แม่ง กินซูชิทุกมื้อ ติดใจมากอารมณ์ประมาณนี้ทุกวันนี้ไม่รู้แม่งเบื่อยัง เออคือผมอ่ะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องหน้าซูชิ ผมอ่ะคล้ายๆแม่คือเป็นพวกคลั่งวาซาบิเว้ย จริงๆ ผมไม่ใช่นักกินซูชิแบบขั้นเทพไม่รู้ใครเป็นผมเปล่าผมแค่อยากจะแดกวาซาบิเฉยๆผมก็เลยเอา ผมก็แค่ข้าวปั้นโง่ๆอ่ะข้าวปั้นโง่ๆแค่นั้นเอามาจุ่มวาซาบิแค่นั้นผมก็ happy แล้วผมไม่ต้องการจะแบบปลาดิบ แล่มาจากโอ้โหปลาที่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ในคืนเดือนหงายหรือไม่ก็แบบว่า เออเป็นแบบว่าปลาเนื้ออ่อนจากใต้ทะเลลึกพันแปดแดกเข้าไปละลายในปาก ไข่ปลาคาเวียร์ ที่สี่พันสามร้อยสามสิบห้าปีพศนี่หมักกันมาสามหมื่นปีอะไรอะไรเนี่ยมันเวอร์ผมไม่ผมว่าแค่อะไรก็ได้ที่แม่งจิ้มกับวาซาบิแล้วมันขึ้นขึ้นแค่นั้นน่าสะใจเล่นๆแค่นั้นเองชอบกินก็ทรงนั้นอืมคืออารมณ์ประมาณถ้ากินทีนึงผมเอาไปจุ่มน้ำจุ่มซ้ายจุ่มขวาเลยแหละมีครั้งหนึ่งโอ้โหไปกินวาซาบิของปลอมแทบพุ่งคือผมไปผมอะปกติผมกินใช่ไหมน้ำวาซาบิเป็นน้ำซอสอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักหรอกแล้วก็ใส่วาซาบิเข้าไปคนๆให้มันเท่ากันใช่ไหมแล้วผมก็เอาข้าวปั้นมาก็จุ่มจุ่มคว่ำจุ่มหงายจุ่มหน้าจุ่มทุกด้านเอาให้มันซีดที่สุดเอาให้มันแบบขึ้นจมูกที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่า โอเคอร่อย ผมไปกินในตลาด เขาบอกว่าที่นี่อร่อยมากโอ้โหอร่อยจริงก็เปล่าวะจัดไปเลยครับทำเหมือนกันครับ ได้มาซูชิมาจุ่มหน้าจุ่มซ้ายจุ่มขวาโอ้โหแทบพุ่งเค็มสัตว์รัสเซีย เออ เค็มเฮี้ยเฮี้ยนี่มึงใช้ซอสแม็กกี้มาใช่ไหมกูรู้ <laughs> เค็มแบบ โอ้โห โอ้ย สุดยอด เค็มชิบหาย แม่งมันแบบซอสมันไม่ใช่ซอสเขาอะไม่ใช่ซอสโชยุอะไรสักอย่างเนี่ยเออโอ้ก็เอามา mix กัน ถุยแทบไม่ทันเลยเออแล้วเคยเห็นซูชิที่อันนี้ ช่วงไปกินซูชิใหม่ๆ ไปซื้อชิ้นละสิบบาทห้าบาทมา ให้น้ำจิ้มอะไรมาพร้อมกลับบ้านมาใส่กล่องโฟมมาใช่ไหมเปิดกล่องโฟมอ่ะฉีกน้ำซอสใส่ถ้วยฉีกวาซาบิใส่ถ้วย ดูหนังญี่ปุ่นมา